นี้ สิ่งที่ประสงค์ตั้งมั่นดำรงถาวร พระศาสนาสถาพรขออาราธนาพระชินวรปรินิพพาน พระธรรมสวามิสอนทรงตรัสว่าดูก่อนพญามาร อย่าได้ทุกขโทมนัสโสกาบัน เราจะปรินิพพานอีกสามเดือนจากนี้ไป พญามารวสวัสดีให้แสนสุขสีดีใจ แล้วมารก็หายไป จากที่นั้นโดยทัน